โอ้ยเฮ็ดการเฮ็ดงานเก็บหลังปวดแอวอีนี่ว่าอืม
ปวดหลังดีข้างนี้ก็ได้ นอนได้
เย้ยนอนหลายเก็บหลังปวดแอวจากความบาซั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นอนได้ก็ปวดหลังเนี่ย
เต็งหกซื่อๆนี่ล่ะเต็งหกหกสามหกสามหกสูงคันละคันหลุดหกสามก็มา
เอ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่าดำ
อิหยังเนี่ย นี่บ่
อืม
ต่ำสองบ่เนี่ย
ต่ำสองต่ำสามมัน
ไป ออกตัวคันหลุดหกมันก็สิมาสามหลุดหาสองมา
สามใบ
ไป
ห้าใบกับหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยเต็งต่ำบ่
ติดตามแล้ว
เต็งสามซื่อๆนี่แหม
เออ
อันนี้
สามสอง
สามสอง
ห้าใบ
ห้าใบ
อืม พี่เอาไปจากนี่อย่างนี้
ไปสามตัวเดียวเลย
มันจะมาเหรอ
ไอ้คานออกหาสามสามหกสาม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 เป็นซะ
โอ้ ดอลลี่ยิ้มอีกแล้ว เอียวล้มเลย สาม เอี่ยวออกอะไรช่างมัน
สามต่ำสามอย่างเดียวต่ำสองบ่มีแล้วครับสามสองบ่มีแล้วครับ
อืม
ห้าสองบ่มีแล้วครับ
เออ
เอาละค่อยได้ออกตัวสบายใจอะ
ออกคากออกแน่เนาะหาสามอย่างหนึ่งหมื่น
อะของเจ้าเอาไปเลยเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้าลงเท่าไรต่ำสาม
หมื่นหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามแปดยี่สิบสี่หกหมื่นแปดหมื่นสี่เก้าหมื่นสี่
ที่เหลือของมึงนะ เออ
เสียเสียได้สองหมื่น
ค่อยได้ไอ
ติง
อันนี้เต็งต่ำเอาไป
สามต่ำ
เต็งต่ำอันนี้ทุนไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทุนต่ำสามอันนี้ห้องทุนข่อย ทุนไปทุนมันเท่ากัน
เอาสี่พัน
ให้เจ๊จ่ายฮะ
สี่พัน
สี่พันนี่ของข่อย
เก้าหมื่นสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้เอา
ให้ใครก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาเต็งต่ำเนี่ยไปเต็งต่ำ ของเจ้าเหลืออีกสามพันสามหมื่น
สิบสองหนึ่งสองสามสี่
เนี่ยของเจ้าเหลืออีกสามหมื่นอะหนึ่งหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้สามต่ำ
สองหมื่น
สาม
ใช่ไหม
เออสามต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบสี่หนึ่งสอง
อะครบ
โอเคจบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้หนึ่งหมื่น
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ
สองหมื่น
หกหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด
สามหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบ
แปดครบแล้วบ่
เอามันมีเท่าไหร่ตรงนั้น
เก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นก็มาอีกตัวหมื่นหนึ่ง
แต่ว่าครบเนาะ
เอ้า
สี่
จ่ายแปดหมื่นบักข่อยว่าครบก็สิครบนำอยู่ติ
เจ็ดแปดเก้าสิบก็ครบนำแต่พอ
ข่อยก่อกล้องไหน
เพราะว่าขอยนับผิด
เออข่อยก่อกล้องไหน
ข้อยก็ว่า
เจ้าข่อยว่าครบเจ้าก็ครบนำ
ข้อยก็ข้อยก็ว่ายังเก้าหมื่นสี่เนาะแต่ว่าครบข้อยก็หยุดตัว
หยุดหยังข่อยตั๋วเจ้าข่อยลองใจเจ้าเบิ่งซื่อ
ข้อยฮ้อนข้อยเสียเงิน
เดี๋ยวของก็สิถูกตาเดียว เออสองเต็งสองสองต่ำเต็งสี่เต็งห้าต่ำสี่บ่
สี่ห้าเอี่ยวเนาะ
กันไปก่อนค่ามันค่ามันบ่มักอันนี้ก็สิมาหาสี่สองเด้
นั่นนะเจ๊
ห้าสี่สอง
เต็งสูงโต๊ดสี่ห้าหก
ฮะ
เต็งสูงโต๊ดสี่ห้าหก
นี่นะ
เออ
ได้เล่นครับ เต็งสูงแม่นบ่
อืม
เต็งสูง กักหาสองสี่ห้าหกแม่นบ่
อันนั้น เออ นั่นกี่หมื่นสองหมื่นบ่หมื่นเดียวบ่
หมื่นหนึ่งครับ อันนี้หมื่นหนึ่งตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งครับ
โอเคโอเค
เต็งสูงตัวสี่ห้าหกนะ
อืม
ข่อยมาอยู่โต๊ดหาสองกับหาสองเลยครับ
โอเคนะเจ้ามือ
เปิด
เจ้ามือหาวแล้ว
โอ้ยปวดหลัง
โอ้ยนี่ล้มหมดเลยว่ะ เอี่ยวสามหก
หกสามอยากเหมือนเดิม
เต็งสูงตัวสี่ห้าหก
มีแหละบ่ได้ห้าสี่สองก็บ่ได้นะ
กินฟรีอยากฟรี
เอ้า
อันนี้ก็ไม่ได้นะ
เกลี้ยงเบิดบ่ถึกจักคนเรา
อันนี้ก็ไม่ได้
เออ
อันนี้ก็ไม่มี
เห็นสามเอี่ยวแล้วหกมา
เจ๊งาบ
ทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
เห็นสามกับเอี่ยวมันต้องมาเป็นของข่อยแล้วนะ
เออ
ไฮโลน่ะ
บ่แล้วมันบ่ไปหกมาพามัน
เต็งสูงว่าซั่น สามกับเอี่ยวมันบ่สูงแล้ว ให้ข่อยเปิดเด้อบัดเด้อ
อืม อะไรอ่ะ
ข่อยสิเปิดข่อยสิพลิกเอาจักหน่วยพลิกเอาลูกเดียวเท่านั้นแหละเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสอง
เท่าไหรครับเนี่ยหมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นหนึ่ง เอาหมื่นห้าก็ได้เอา
เอามากันนะเท่าไหร่นะ
อย่างละห้าอันนี้สี่นี่ห้า
อ่ะ
เอาไปไหน
ตดหาสามเอียวเลยครับตดยาวหาสามเอียวแม่นครับหาสามเอียวเลยตดหาสามเอียว
ทั้งหมดเลยเลยบ่ ห้าสามเดี๋ยวได้เล่น
อ่ะมาสี่หาหกมาบัดนี้อยู่เอียวเดียวเปิด
พี่ว่าจะเอานะ แต่มันเห็นมันรวมแล้วพี่เลยไม่เอา
เออพี่เอารถอ่ะ
เพราะว่าพี่ชอบห้าตัวเดียวเลยนะ
เออหาสามเอียว
ห้าตัวเดียวเลยนะ พี่ชอบห้าตัวเดียวนะ
หาสองสอง
อาจารย์เอ้ย
เฮ้ยบ่ถึกจากตัว
เรียบร้อย
เฮ้ย
ยาย
เจ้ามือป๊อกไง
ใคร ใครใครสอบหาคนนั้นใจ
มาถึกทาง
ก็ชอบห้าตัวเดียวไง
ตา
มันประกอบหกมันไม่ได้
เจ้า เจ้าไม่เต็งหานี่
บ่มีไผเต็งหรอก มีแต่โต๊ดอย่างเดียวเลย
สอบซื่อๆใช่ไหม
คือบ่มาหาสามให้ข้อยแหน่วะตานั่นนะตดหาสองกักหาสองมาออกหกสามเอียวนี่ติออกตามหลังว่ะ
เอาดู
เอาวะเนี่ย
เอาเนาะ
โอเค
กระสุบแทงยังขนาดนี้
แทงหยังอยู่ในใจนี่แหละ
ในใจเสมอวะ
ไฮโลนะ
อยู่ในใจเสมอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแทงน้อยไม่เป็นละ ตามทุนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดห้าสี่สิบ
บิดตำซีเท่าไหร่
แปดใบ
ตำสองเท่าไหร่หมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่ง
ไป
เดี๋ยว จะเหมา
เมาแล้วครับ
เอาไปใส่
ตัวเนี้ย ตัวนี้นะสองต่ำกับสี่ต่ำสองต่ำกับสี่ต่ำนะ เต็งต่ำยิงแดง
สองตำสี่ตำ
อืม
อยู่เอียวเดียว
อันนี้เต็งต่ำยิงแดงนะข้างข้างนอกอะเอียวสี่เอียวหกโอ้โห ยิงแดง
เอาละ
ยิ่งเด้งได้แต่ว่าบ่ได้เงิน
หกเอียวเดียว
โอ้ กี่ใบ
เดี๋ยวสินับเบิ่ง
หกเอียวครับ
สี่ใบ
อืม
โอ้โห
อันนี้กิน อันนี้กิน
กักกักเท่าไหร่มือหนึ่งบ่
กักหมื่นหนึ่งครับ
จากมือหนึ่งกิน
โอ้สี่เอียวแล้ว
ก็ถูกแล้วสี่เอี่ยว
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้
ผ้าปากผ้าแดงก็ถูกแล้วนี่
โอ้
อันนี้ได้สองหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่โอ้โห
สามหมื่นสี่รวมเบิด
โอ้โห ยิงแดง
หมดยัง
โอ้โหสี่ต่ำ
เหมือนแล้ว
ตังค์หมดยัง
สองต่ำ โอ้โห
เอา
เจ๊เล่นแล้ว
เอา
เออ
ขยาวให้อย่างงามดี
จั่งซี้ล่ะ ตานี่นะคันบ่มีห้ากับสองนี่บ่กินข้าว
หนึ่งสองสามสี่
ดิ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมเมื่อกี้มันสี่เอี่ยวแล้วมันมาหกไง เอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเมื่อกี้มันทำให้เสียใจอ่ะสี่เอี่ยวเลยหกพึ่ง
ห้าสามสองสี่เอียว
อืม ทั้งหมดยิงแดงเต็งต่ำเจ๊หรือเจ๊จะเอา
นี่แดงเต็งต่ำ บอ
ทั้งหมดยิงแดงเต็งต่ำ
ยิงแดง โอเค
ตัวเต็งต่ำน่ะข้อยไปเต็งห้าเลยเจ้
อืม
เพิ่นไปเต็งต่ำเนาะ
ได้เล่นได้เล่นเลย ได้เล่นเลย
ฮะ
ได้เล่นเลยเอามา
เจ้าก็เอาขึ้นมาอีก เออไปเปิดบัดนี้
อ่า
เขาว่ามีแต่สี่
สี่บ่
สี่สี่สามตัว
สี่สามเอียวเนาะ
สี่สามตัวสี่สามสิบสอง
ไหนสี่ล้มเลยสองลูกอ่ะ โอ้โหหลอกกันนี่หว่า
อะไรมันอะไรมันขึ้นสิบสองสาม
สูง
อยากฟรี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 
กัก กักก็บ่ออก โอ
กักกับบ่มี
ฟรี
้
โอ้โห
อะไรก็ไม่ได้
เจ้เพิ่นเขย่าจั่งใดคือมาแต่จั่งซี้วะ
เห็นสี่ล้มแล้วสองดอกมันจะไปเหลืออะไรล่ะ
ดูสีลูกเลยเนาะ
หกสามสาม
โอ้โห
โอ้
สามของเสีย
แล้วผมมักห้ากับสอง
สามสองดอก เกือบเป็นสามสามดอก
เจ้
อืม
เขย่าให้มันออกเรียงแหน่
เลี้ยงบ่
อืม
เอาเลี้ยงไหนเลี้ยงสูงหรือเลี้ยงต่ำ
เนี่ยเจ๊ผมรำคาญผมรำคาญเสียงจนผมถอน
เรียงเรียงหยังก็ได้ ขอให้เรียง
ถอนออกเลยผม
กระท้อนมันออกเนาะมันอยู่ในเว็บอะ
มันดูมันออกไปหมดแล้ว ต้องไปหาใหม่
ลบเว็บออกมันก็หนีแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เขาโหลดไปใส่แล้วเขาขี้ขานหาบ่จะเอาออก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอเปิดนี่เด้อตานี้เด้อ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบตาไม่ค่อยดีมองอะไรก็เห็นแต่สีแดง เอาเอา
ตาทั่วเหรอ
อืม
ตาคนไม่ได้อยากนอนจัดการก่อน
หกสี่เฮ้ย อันตรายเว้ยตานี่สี่กับเอียวแล้วก็มันสิมีหยังสี่หกสี่เอียว มันมีสี่ดิเอ้า อยู่ต่ำสี่แล้ววะ
เออชอบอะไรก็ใส่ไปที่
นี่ดิสี่เอียวมานี่เท่าไหร่น่ะ
สี่ใบ
เย็นก็กินกาแฟแล้ว
สี่อืม อ่าสี่ขอเปิดหน่อยเด้อ
อืม
เจ๊เอาวะเจ๊ให้เจ๊ให้เจ๊ยักษ์เนี่ย
บ่ บ่อยากดอก
ได้เลย
สี่หกบ่
บ่ได้เบิ่ง
แม่นครับ
บ่ได้ซ้ำนานมือเตะซ้ำ
โอ้โห
เอาไหมเอาโลดบ่มีดอก
เอาเอาเอียวเดียวก็ได้เพราะว่า จะใส่สีต่ำมันก็หนักเกินอืม
เออมา เอียวเดียวหมื่นหนึ่งได้นี่
อืม
หมื่นหนึ่งครับ
อืม
หมื่นหนึ่ง
อ่ะเปิด
อะไรก็คือจะเอาอะไรกันเนี่ย
ค่อยมักสี่หยังวะเอ้าเอาสิละลงสี่ต่ำอีกได้บ่เจ๊
ได้
อืม
นี่สีตำนี่เท่าไหร่นี่
แม่น
เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ตอนนั่นน่ะนั่นน่ะ
หกสามเดียวเอาไหม
ฮะ
หกสามเดียว
เอาแล้วเนาะ
เอานี่มาหกสามเดียวเอาไป
ต้นหกสามเอียว
อืม
หกสูงไปเลย
อืม
เออขอยอยู่หกสูงเลย นี่
ลืมไป
ให้ข่อยเปิดน้ำนี่
เสียเปิดแล้วมันจะถูกที่นะสีเอียวอะ
เปิด
เออ
ฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่ามันเต็ม
สีเอียวเต็มเต็มเลย
หกสามเดียวมันจะได้ได้
สีเอียวเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหสามกับสองแล้ว
สีมา
โอ้เกี่ยงบ่มีจากตัวเฮาสี่อยู่ไส
ป้ายคือบ่มีเอี่ยวว่ะ
สี่อยู่ไส
เรียบร้อย
อยู่พื้นเบิดเลย
หกสามเดียวก็บ่มา
โอ้
สามก็บ่มี
โอ้โห
โอ้มาหกสามเดียวก็บ่มา
มาแบบเสียงแบบนี้เนาะ
มาหกสามก็บ่มา
ต่ำไม่มีเอียวไม่มีสี
เออสามกับสองเจ้า
อืม
อยากฟรี
ลงทุนตาละสองหมื่นตา
เอาวะเนี่ย
เอาเดี๋ยว
ละสองหมื่น
ถามซื่อๆหรอก
ถามพี่เหรียญ
เนี่ย ที่จะตามตูดเนี่ยมันจะออกอีกไหมเนี่ย เมื่อกี้มันออกมาเนี่ย ยิงดำเลย
หอมไหม
ต้นห้าสาม
กาแฟค่ะ
ที่
ห้าสามสอง
ที่ผมมักหารออกอิหยังฮะ ที่ที่ว่ากักหาสอง
จังบ้าน
มันออก
หกสามสาม
เออ
ห้าสามหาต่ำเท่าไหร่ต่ำสองเท่าไหร่หมื่นหนึ่งบ่
อืม อย่างละหมื่นอ่ะ
นี่กาแฟสัน
เอา
อร่อยหอม
แม่เสีย
กาแฟมาจากอเมริกา
เอามันน่ะบ่เอาแม่นบ่
บอ
เจ๊
ฮะ
เปิดเด้อ
เปิดเขาบ่ได้เบิ่งมือเขาจะขอขยาวไปใส่
สามมาตัวแรกแล้ว
เอียวมากับสองมา
สามก็มีอยู่
สามกับห้าแล้วโดนน้องพลอยแล้ว
เอาสอง
หกมา
โอ้
สองสองสอง
มันก็เบิดแล้วบ่แนวนี่ของไผนี่
ของข่อย
ห้าหมื่น
แม่นครับ
นี่เลย
หาต่ำเจ้าลงจากใบ
ใบเดียว
ได้ลงบ่
ใบเดียว
ใบหนึ่งเนาะ
อืม
แปดหมื่นแสนหนึ่งหมื่นกับเก้าพัน
เจ้าเจ้าลงต่ำสองจากบัตร
หมื่นหนึ่งสามต่ำหมื่นหนึ่งยาละหมื่น
แสนสองหมื่นเก้าพันตาย
เดี๋ยวคอยรับผิดชอบให้เจ้าเต็งหยังนี่
สามต่ำกับสองต่ำตัวละหมื่นแล้ว
บ่แม่นตัวเต็งของไผฮะ
ตัวเต็งอ่ะ ตัวเต็งไม่มี
ตัวเต็งนี่ของข่อยเด้เนาะ
เออ
ข่อยเต็งเนาะ
อืม
ข่อยเต็งสามนี่ว่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวข่อยจัดการให้ทั้งหมดของเจ้า
แสนสองหมื่นเก้าพัน
แสนสองหมื่นเก้าพันแม่นบ่เจ๊
เอาเก้าพันก่อน
อืมเก้าไป
เก้าพันมา
เออ เอาหมื่นก่อน อ่าที่เหลือแสนหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ๋อ
อันนี้จักจักใบก็
อีกเหลือแสน
เหลือแสนหนึ่งบัดนี้
อันนี้จักใบใบเดียวอ่ะไปหาตำ
ใบเดียว
ห้าหกเจ็ด
อันนี้ตำสองหนึ่งหมื่น
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น สามหมื่นอ่ะตำสองครบเด้อ
สามหมื่น
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
อันนี้ตำสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบห้า
สองหมื่น
อีกสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบหก
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นเอาครบของเจ้าเบิดแล้ว
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปด
โอเค
มาของผมมาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบเก้า
มา
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวครบ
ฮะ
เอาหนึ่งแสนสองหมื่นนี่จ้ะ
เอ้าแม่นบ่อยู่นี่
เจ้าเจ้าไปให้เราก็เจ็ดอ่ะ
แล้ว นั่นแล้วแกถูกแล้วแกจ่าย
บ่ได้หยังซั่นบ่ข้อย
เจ้าสิได้อิหยังจะไปยากของเขาเจ้าเจ้าบ่ได้ลงทุน
โอ้ย ไปซั่นนะ
อืมกินกาแฟก่อน
หนึ่งสองสามสี่อืม อ่ะ ตัวละหมื่น
อืมน่าเคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดตั่วเอาไหมเหมาไปติหกสูงเต็งหกอ่ะ
อ่ะหกสูงเต็งหกอ่ะสะ
เออ
เจ๊หกสูงเต็งหกนะ
อืม
ได้เล่น
โอเค
เจ้อยู่คือเก่าเด้อ
อืม
เปิดน้าเคยทำก็ต้องทำ สิไปไส
ขอให้คุณโชคดีทั้งสอง
ขอให้ท่านโชคดีอ้าวห้าสาม
หกสูงเต็งหก
แล้วเอาอะไรครับ
อืม
โอ้ เดี๋ยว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 นะ
นี่ ทั้งหมดนี่แหละอยู่หกสูงเต็งหกห้าสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่าคอยได้เรียนคอยได้เรียนกับเพื่อนอ่ะนับดูเท่านั้นเท่าไหร่อันนี้เจ้าบ่บ่ได้หรอกไอ้เต็งนะเจ้ากัน
อืม
คอยเต็งคอยเป็นคนเต็ง
อืม
นี่ยี่สิบสามใบตัวนี้จ่าย
เออ อันนั้นมันโอเค รู้เรื่องแล้ว อันนั้นยี่สิบสามบ่เป็นสามสิบสาม
อืม
หกสูง
อันนี้กิน
หกสูงเต็งหก
อันนี้บริกิน
ได้เล่นกัน เดี๋ยวหักหักลบกันเลยนี่แหละตัวตัวที่จะตัวนี้บ่ได้กัน
สิบใบ
ตัวเต็ง
อืมอืม
เจ้าไป
เอาไป
อันนี้ไป มา
อันนี้คือ
จ่ายห้าหมื่น
ห้าสามครับโต๊ดห้าสามเจ้าโต๊ดหกห้าเท่าไหร่
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นเจ้าเอาไปเลย
อืม
ตั้งแต่ที่แรกเลย
สอง
อันนี้ทุนใช่ไหม
แม่นครับ
สาม
อืม
อีกอันหนึ่ง
สี่
สี่
ครบ
ห้า
ไอไอตัวหกสูง
โอเคไอ้ที่ไม่ไม่
ห้าสามกับหกห้านี่เคลียร์กันเรียบร้อย
โอเค เหลือหกสูง
บ่บ่ได้บ่เสีย
อ่าเหลือหกสูงแล้วก็ตัวเหมา
เมากันนี่ดิ
อันนี้ห้าสามนี่ก็มานี่ไง อันแรกเลย
บ่แม่นก็อะตัวแรกน่ะเจ้าเอาไปเมื่อกี้เกีย
เออ นั่นแหละ
อ่ะ
ก็เอาเอาไปไง
หาสามมาไปดิหา
เออ
แม่นบัดทีนี้ก็มาเคลียร์แต่เหลือแต่ตัวหกสูง
หมื่น
หกสูง อ่า
ตัวหกสูงมันได้เล่นกับกับห้าสามหกสูงเนี่ย ไอ้เต็งเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องไล่เพราะว่ามันมันเต็งสามกับเต็งหก
อ่าถูกถูกถูกโอเคนั้นถูก
หกสูงนี่ทั้งหมดมันสามหมื่นสามสามหมื่นสามเป็นเก้าเก้าหมื่นเก้า
อัน ไม่อันแรก อันแรกก่อนดิ
อันแรกก็นี่ไง มันจ่ายกันแล้วไง
ไม่ถูกถูกแล้ว อันแรกอ่ะ พี่เอาห้าเอาห้าสามเนี่ยมาจ่ายหกห้าอันนี้อันแรกถูกแล้ว
อ่าอ่าผมจ่ายแล้วเหลือเหลือหกสูงหมื่นหนึ่งเออโอเคเหลือแค่หกสูงหมื่นเดียว
แล้วเหลือตัวนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้ของเก่าเหลือแค่หกสูง
แม่นนะ
แล้วก็ของใหม่
โอ้ยุ่งเลย
ของใหม่
หกสูงเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าเก้าหมื่นเก้าลบออกหกหมื่น
มาลบออกแล้วอันนี้มันลบอันนี้ไปแล้ว
บ่แม่น
รวมเบิดก่อนยังมารวมดิ
ไอ้ตัวนี้ผมจ่ายไปแล้วครับเนี่ยแผลแรกเนี่ยแผลแรกเนี่ยที่เจ๊จ่ายมาเมื่อหั้นน่ะผมจ่ายแผลแรกไป
จ่ายไปดิดิห้าหมื่น
บาดเทื่อเนี่ย ได้เด่นมันอยู่คือเก่าเนี่ย เจ้าก็ต้องจ่ายตัวห้าสามมาพร้อมได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าอยู่หกสูงเต็งหกข่อยมาอยู่คือเก่าเนี่ยห้าสามเต็งสามสามต่ำ
เจเมื่อเจเมื่อกี้จ่ายห้า
จ่าย
จ่ายจ่ายห้าสาม
จ่ายห้าสามผมเอาไปคืนให้หกห้า
จ่ายหาสามไป
ผมเอาไปคืนให้หกห้าไงแผลแรก
หกห้า อะแล้วจะมีสามห้ามาอีกได้ไง
เอ้าก็มันก็ได้เด่นกันไง
มันได้เด่น ได้เด่นรอบสองดิ
เออรอบสองอ่ะเจ้าไปหกสูงเต็งหกข่อยเลยว่าได้เด่นตัวคือเก่าเนี่ย
รอบแรกเจ้ายัดรอบที่สองขอจ่าย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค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 
รอบสองเจ้าก็เอาไปอีกไง เออบาดเทื่อเนี่ยมาไล่กันเนี่ยหกสูงหกสูงเก้าหมื่นเก้า
เอาเอาหกสูงมาก่อนก็ได้ เอาหกสูงมาก่อนก็ได้
หก
บ่
สามหมื่น
ก่อน
ตัดตัดกันเลยหกสูงเก้าหมื่นเก้า
เอา
เก้าหมื่นเก้าลบออกหกหมื่น
รวมของเก่าเลยใช่ไหม
ยังบ่ทันได้รวม
อ๋อโอเค
แผลแรกเนี่ยบ่ทันได้รวมเพราะว่าแผลแรกเนี่ยข่อยจ่ายแต่ตัวนี้เอาหกสูงบ่ทันได้ไล่
เออ เออเอาเอาหกสูงมาก่อนจะได้ไม่งง เอาหกสูงเก่ามาก่อนสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ
เออพี่พี่จะได้ไม่งง อื
พิซซ่าก็กินไปแล้ว
ลบออกเก้าหมื่นเก้า
เป๊ปซี่ก็กินไปแล้ว
ลบออกหกหมื่นเหลือสาม
กาแฟก็กินเข้าไปแล้ว
สามหมื่นเก้า ผมซ่อมอีกสามหมื่นเก้า
เหลืออะไร
ถูกต้องบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถูกต้องบ่
โอเค
เบิดอะไรยัง
ถูกนะแม่นบ่
อืม
เจ๊เขย่าเลย ครบแล้ว